XLT นะครับ manual ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไฟหน้าเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะ ไม่ต้องกลัวลืมเปิดไฟอีกแล้ว Max Marvel นั่นเองนะครับ สีดำตัดด้วยสีแดงนะของ B Protect นะครับนะใส่เป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงแล้วก็เดินแผงประตูมาเลยนะครับ เดินด้ายให้เรียบร้อย ต้อนรับสู่ Ford by GT กับตะวันนะครับ วันนี้รีวิวท่ามกลางฝนตกนะ ตัวนี้ XLT นะครับ manual ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สีเทานะ มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ อธิบายกันทีละจุดเลยแล้วกันนะ วันนี้ฝนตกไปกันเร็วๆครับ ด้านบนนะสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ตัวนี้นะ สีตัวเนี้ยเช็ดก่อนนะฮะ สีตัวนี้คือสีเทานะ สีเดียวของตัวรถใช้เป็นม้าแดงนะครับ วางด้วยพื้นสีดำนะ แล้วก็กระจังหน้านะครับ ก็เปลี่ยนออกใช้เป็น FORD Raptor วี หก นั่นเอง ตัวหนังสือดำตัดแดงนะครับ เพื่อให้สีแดงเนี่ยมันรับกับตัวสกู๊ปที่เป็นม้าสีแดงนั่นเอง เปลี่ยนไปตัวนี้ใส่ไฟทับทิม สาม จุดเข้าไปด้วยนะ รุ่นของ XLT ไฟหน้าเป็น LED มี Daytime Running Light ให้นะครับ ใส่ตัวครอบไฟหน้าเพิ่มเข้าไป ไฟหน้าเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะ ไม่ต้องกลัวลืมเปิดไฟอีกแล้วสำหรับลูกค้าที่เป็นกระบะ NEXTGEN ของ Ford นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้นะ ทั้งซ้ายขวาเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ พร้อมกับโคมโครเมียมรูปตัว C ตรงนี้นะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบอัจฉริยะ เปิดปิดอัตโนมัติตามวงเลี้ยวด้วยนะครับ หมุนซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายเปิด หมุนขวาไฟตัดหมอกขวาเปิดนะครับ เปิดแบบไหนนะในคลิปในช่องของก๊อฟนะ มีสาธิตมาให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเลือกดูแล้วรับชมได้เลยว่ามันอัจฉริยะยังไง อ่ะต่อเลย ด้านข้างนะครับ เป็นซุ้มล้อนะขนาด หก นิ้วแบบหมุดเงินนะครับ ติดตั้งเข้าไปแล้วก็ตัวล้อลูกค้าก็มีการเปลี่ยนออกรุ่นเดิมของ XLT เนี่ยจะเป็นล้อ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น Max Marvel นั่นเองนะครับ สีดำตัดด้วยสีแดงนะของ B Protect นะครับ ลาย Marvel เป็นล้อ สิบแปด นิ้ว ซีรีส์ยางก็เป็น สอง หก ห้า หก ห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับ หน้ายาง สองร้อยหกสิบห้า มิล แก้มยาง หกสิบห้า มิลนะครับ รัศมีตัดวงล้อก็คือ สิบแปด นิ้วเพื่อใส่แม็กตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ช่วงล่างปีกนกต่างๆ ไม่ได้มีการยกเพิ่มนะ อันนี้คือเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะครับ ใส่เซตนี้เข้าไปกับซุ้มล้อก็ดูหล่อ แล้วก็การขับขี่ยังคงดีเยี่ยมเหมือนเดิมนั่นเอง อ่ะโลโก้นะครับบ่งบอกเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบ รองรับน้ำมันดีเซลทุกประเภทเลยเติมได้ถึง บี ยี่สิบ นะครับ กระจกข้างก็มีไฟเลี้ยวให้แล้วนะ เป็น LED ให้ด้วยนะครับ ในรุ่น NEXTGEN นะ มีให้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ติดตั้งเรื่องของกันสาดเพิ่มเข้าไป อันนี้กันสาดแท้ๆนะของ Ford เลยนะครับ แล้วก็ใส่ ข้อมือเปิดเข้าไปบันไดข้างนะครับ จากโรงงานมีมาให้มาแล้วนะครับ ในรุ่น XLT อ่ะด้านหลังที่มีการเพิ่มเติมนะครับ ใส่ข้อฝาถังเข้าไปนะครับ สีดำนะเป็นลายตารางหมากรุกแบบนี้นะครับ เข้ากับตัวซุ้มล้อเซตที่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เข้ากันมาดูด้านท้ายครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายของ XLT นะเป็นหลอดฮาโลเจนนะไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟถอยทุกอย่างฮาโลเจนหมดใส่ข้อไฟท้ายเข้าไปก็ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ติดตัวกาบฝาท้ายนั่นเองนะเว้นโลโก้ตัวหนังสือดำตัดแดงนะครับ ให้เข้ากับตัวกระจังหน้าและตัวม้านะครับคอนเซ็ปต์แบบแต่งแบบนี้ก็จะดูสวยงามมากขึ้น XLT มีกล้องถอยหลังให้นะครับ เว้นโลโก้นะครับ กล้องถอยหลังออกที่ตัวหน้าจอกลางเลย ตัวหนังสือคำว่า Ranger ตัวนี้มีการติดอะคริลิกเพิ่มเข้าไปนะ เป็นตัวนูนนะครับ สีดำนะ ให้ตัวหนังสือคำว่า Ranger มันมีมิติเพิ่มขึ้นมานะครับ กันชนท้ายมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ สีตามตัวรถนะครับ ในรุ่น XLT มีให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือการตกแต่งด้านนอกทั้งหมดนะครับ ในรุ่น XLT แปด แปด เก้า แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปกติภายใน XLT เป็นเบาะผ้า อันนี้ลูกค้าขอเปลี่ยนนะ ใส่เป็นเบาะหนังเดินด้ายแดง เราก็เดินแผงประตูมาเลยนะครับ เดินด้ายให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดเลยเซตนี้นะมีการเปลี่ยนในรุ่น XLT เบาะตอนหลังเนี่ยมีเขาเรียกว่าที่วางแก้วที่พักแขนนะครับ ตรงกลางสามารถดึงออกมาใช้งานได้นะ รุ่น XLT มีให้นะครับ อันนี้ตัดเย็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะ หนังบวกด้ายแดงนะครับ ด้านหลังก็มีแอร์หลังให้นะครับ แบ่งซ้ายแบ่งขวาให้ข้างหลังไม่ต้องตีกันนะ แล้วก็มีจุดชาร์จนะครับ สิบสอง โวลต์นะ ต่ออะแดปเตอร์เพื่อเชื่อมต่อแท็บเล็ตสมาร์ทโฟน การชาร์จไฟต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลย มาด้านหน้ากันนะครับ เปลี่ยนเหมือนกันเรียบร้อยนะครับ เดินด้ายให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะ เปิดประตูทิ้งไว้เบาะหายก็ไม่รู้ด้วยนะฮะ เบาะมันเดินได้นั่นเองนะครับ ขำกันไปเลย โอเคนะครับ ลักษณะของเบาะนะคะ ดีไซน์มาให้เรียบร้อยนะ ตัดตามเบาะเดิมเลยนะครับ เขาเรียกว่าแนบสนิทไปไม่ได้มาสวมนะ เป็นการแบบหุ้มจริงๆเนาะ หน้าจอกลางนะครับ สิบจุดหนึ่ง Sync โฟร์ เอ รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบ Wireless หน้าจอ Capacitive นะครับ Touch Screen ตอบสนองไวนะ เรื่องของพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ ควบคุมง่ายที่ความเร็วต่ำนะครับ มีความมั่นคงที่ความเร็วสูง Ford Set มาให้แล้วนะครับ ในรุ่น XLT ต่างๆก็ Airbag นะ ในรถนะมีให้ หก ลูกเลยนะครับ ข้างหน้า สอง ข้างเบาะ สอง แล้วก็มีม่านอีก สอง นะครับ รวมกันเป็น หก จุดชาร์จไฟต่างๆ ของด้านหน้ารถก็เป็น Wireless นะครับ Type C Type A มีให้ครบนะ ขึ้นรถกระบะ Ford NEXTGEN นะครับ ถือมือถือยี่ห้ออะไร สามารถรองรับการชาร์จและการแชร์ข้อมูลได้ทั้งหมดเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆนะในรุ่น NEXTGEN สองพันยี่สิบสอง ของ Ford ครับ จบไปแล้วอย่างรวดเร็วนะครับ XLT เกียร์แมนนวลนะราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้ฝนตกรีวิวกันแบบเร็วๆหน่อย สนใจแบบนี้แต่งแบบนี้ก็ติดต่อหาก๊อฟได้เลยนะครับ ตัวนี้มีโปรเริ่มต้นนะ ดาว manual ดาวเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน ออโต้ดาวเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ดาวแบบไหนแต่งแบบไหนโทรมาคุยกันเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ ครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทั่วประเทศนะ สามารถส่งทีมไฟแนนซ์นะครับ ไปบริการที่ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ อยากได้รถแต่งหล่อแต่งสวยปรึกษาโทรหาก๊อฟได้ คอมเมนต์ไว้ในคลิปต่างๆได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ XLT นะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆหล่อๆคันนี้ครับ สวัสดีครับ